ของอะไรที่เราเห็นตอนที่มันเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เออก็ ดูมันง่ายๆนะคะ ในวันนี้ที่ว่าตั้งใจว่าจะมาแกะกระเทียมด้วย แต่ว่าที่ได้มากกว่านั้นก็คือความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ยค่ะที่ ท่านพระอาจารย์มหากิติชัยได้เมตตาบอกคร่าวๆนะคะ จะเห็นว่าที่เนี่ยอย่างที่เขาเรียกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์โอท็อปของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมก็ เราได้เห็นแล้วนะคะ แล้วก็ปกติแล้วดิฉันเรื่องกระเทียมดองเนี่ยเมื่อก่อนก็ ไม่ทานนะคะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ามันไม่อร่อยนะคะ แล้วก็แต่ว่าพอมาชิมของที่วัดพุทธวิหารนี้แล้วติดใจค่ะ และ อร่อยมากเลยด้วยคือเนื้อมันกรอบนะคะแล้วก็ด้วยส่วนผสม <laughs> ที่เป็นน้ำที่ทำกระเทียมดองเนี่ยค่ะมันอร่อยและมันกลมกล่อม ค่ะที่ทานก็คือทานดิบๆอย่างนี้เลย เอาไป ทานกับข้าวต้ม โดดๆเดี่ยวๆอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องผสมไม่ต้องยำไม่ต้องอะไรเลยสำหรับส่วนตัวนะคะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ใช้เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวทำไม่ค่อยเป็นค่ะปกติก็จะไปซื้อที่ร้านอะไรก็จะอร่อยกว่า และอย่างที่พระอาจารย์บอกว่าใส่ในส้มตำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำมันใช้ได้ในหลายเมนูเลยก็เอาไว้คอยให้คนที่เขาเก่งๆทำให้ทานดีกว่าแต่ว่าที่แน่ๆคือเนื้อเนี่ยทานเคี้ยวอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยชอบมากเลยนะคะและเดี๋ยวจะได้ทานกันอีกในปีนี้แล้วมีมากมีพันกว่า กิโลนะคะปีนี้โอ้ยโอ้ยน่าทึ่งจริงๆเลยค่ะ ไอเดียดีค่ะเพราะว่าเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้ หรือว่าเป็น ในลักษณะที่ว่าใครอยากจะทำบุญหรืออะไรยังไงก็ถวายปัจจัยนะคะแล้วก็ ถ้าเผื่อว่าเพื่อนคนไหนเขาอยากได้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไปฝากเขาหรือว่าใครจะฝากใครฝากใครฝากใครอะไรก็สามารถที่จะบอกก็ได้ว่าโอ้มันเออราคากระปุกหนึ่งเท่านี้ที่นี้คือว่าแน่นอนไปเลยไงเพราะถ้าบริจาคเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกว่าโอ้มันมีต้นทุนเท่าไรหรืออะไรยังไงอันนั้นก็ยุ่งยากเพราะฉะนั้นอันนี้แหละง่ายที่สุดเลย อ๋อ ภูมิปัญญา วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมค่ะ ยอดเยี่ยมทุกอย่างเลย ให้สองมือเลยค่ะ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ มีข่าวประชาสัมพันธ์ที่สำคัญก็คือว่าปีนี้ งานวันแม่ที่วัดพุทธวิหารนี่จะไม่มีการจัดเหมือนอย่างครั้งที่แล้วแล้วนะคะ ที่มีพิธีแล้วก็มีการมอบพวงมาลัยกราบแม่ อะไรอย่างนั้น แต่ว่าก็มีถ้าเผื่อว่าท่านจะสนใจระลึกถึงพระคุณแม่แล้วคิดถึงทุกวันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยากที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยที่นี่มีแต่เพียงว่าการทำบุญตักบาตรแค่นั้นเอง ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ก็ขอเชิญชวนนะคะ นำอาหารมาหรือว่าจะมาทำบุญมาทำกิจกรรมอะไรที่ทางวัดมาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ สาธุค่ะ